สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณอานนท์แสนน่านผู้ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงแห่งประเทศไทยก็บอกว่าจากกรณีม็อบราษฎรกลายมาเป็นม็อบสามกีบและม็อบทะลุแก๊สแกนนำรุ่นเก่าถูกจับกันไปหมดแล้วบางคนก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกุมกันถึงที่บ้านเพราะอะไรเพราะไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับม็อบกันอีกจนทางพรรคการเมืองที่สนับสนุนก็ส่งนายณัฐวุฒิใสเกื้อมาคุมม็อบแต่สุดท้ายคุมไม่อยู่เพราะน้องๆที่ร่วมชุมนุมทราบดีว่านั่นคือแกนนำของพรรคการเมืองเลยไม่ยอมเชื่อฟังแต่น้องๆก็ยังทำผลงานกันอีกเพื่อเรียกร้องให้กลุ่มนายทุนออกมาจ่ายเงินค่าดำเนินการต่างๆของม็อบแต่สุดท้ายเขาก็เมินแล้วก็เริ่มเทม็อบแล้ว ทางด้านคุณอานนท์บอกว่าตนในฐานะม็อบรุ่นพี่เนี่ยเคยดำเนินการจัดตั้งมวลชนนำม็อบมาขับไล่ทหารและรัฐบาลต่างๆตามใบสั่งแล้วเนี่ยอยากจะเตือนว่าม็อบรุ่นน้องพอเถอะน้องกลับบ้านได้แล้วก่อนที่คนที่อยู่เบื้องหลังของน้องๆจะเล่นระบบ ไอ โอ ใส่ร้ายป้ายสีจนทะเลาะกันเองเหมือนในอดีตที่ผ่านมาที่คนเสื้อแดงต้องทะเลาะกันเองเพราะว่า ไอ โอ ของพรรคการเมืองและกลุ่มนายทุนที่เห็นม็อบหมดสภาพหมดค่าตอนเรามีค่าเขาก็จะช่วยเราดีตอนเรามีมวลชนออกมาชุมนุมเป็นจำนวนมากเขาก็ช่วยเราอย่างเต็มที่แต่วันไหนคุณไร้ค่าเขาก็ผลักไสไล่ส่งบอกแบบนี้เลยนะครับ หรือมอบงานหนักๆให้ออกมาทำเพื่อแลกกับเศษเงินเหมือนกับที่ม็อบทะลุแก๊สกำลังทำกันอยู่ทุกวันนี้การเผาบ้านเผาเมืองจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสลายการชุมนุมและยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเขาก็เทกลับบ้านเถอะน้องพ่อแม่พี่น้องและครอบครัวของเรา ยังรออยู่นะนี่ฮะ คุณอานนท์ยังบอกนะครับว่าตนออกมาพูดกันบ่อยๆและหลายครั้งเพราะไม่อยากให้ม็อบน้องๆเยาวชนเจอสภาพกับพวกตนที่ผ่านมาออกมาต่อสู้เขาสั่งมวลชนเสื้อแดงไปเผาสถานที่ราชการเผาศาลากลางและอื่นๆอีกมากมายสุดท้ายติดคุกหลายปีหนีตายไปต่างประเทศจนถูกลืมบางคนก็ตายและสาบสูญอย่างเช่นอดีตประธานหมู่บ้านเสื้อแดงจังหวัดปทุมธานีที่เคยร่วมกิจกรรมเรียกร้องประชาธิปไตยกับตนตนก็เตือนตลอดว่าอย่าไปรับเงินเขาเพราะเขาจะให้ทำงานหนักแต่สุดท้ายน้องเขาไม่ฟังต้องเจอข้อหาหนีตายไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านพวกตนต้องส่งส่งอุปกรณ์ทำมาหากินพอเลี้ยงชีพไปให้กับกลุ่มหลังจากนั้นก็เจอ ไอ โอ ของกลุ่มพรรคการเมืองและกลุ่มนายทุนปั่นข่าวให้คนเสื้อแดงที่อยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศ เพื่อนบ้านทะเลาะกันแล้วให้อีกฝ่ายชี้เบาะแสที่พักอาศัยของกันและกันทำให้หลายคนตายและสาบสูญมาจนถึงทุกวันนี้นี่ฮะ บอกพลังเสื้อแดงที่ผ่านมาเนี่ยนปชจะไม่ทราบดีเท่ากับพวกเราหมู่บ้านเสื้อแดงซึ่งในแต่ละวันคลุกคลีอยู่กินกับชาวบ้านตลอดเวลาและทราบความต้องการของชาวบ้านดีจนมาวันนี้พวกเราไม่ใช่เป็นการเลือกข้างแต่พวกเราต้องการให้รัฐบาลที่มาจากเลือกตั้งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีทำงานช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกรอย่างเต็มที่ถ้าไม่ดีสมัยหน้าก็อย่าไปเลือกเข้ามาบริหารประเทศอีกเพราะปัจจุบันนี้นักการเมืองที่เสียสละเท่านั้นที่ออกมาสนับสนุนม็อบเผาบ้านเผาเมืองนะฮะ นักการเมืองที่เสียผลประโยชน์เท่านั้นที่ออกมาสนับสนุนม็อบเผาบ้านเผาเมืองน้องๆลองหลับตานั่งคิดดูว่าเขาโกหกโกหกอะไรพวกเราบ้างที่ผ่านมาตั้งแต่เรียกพวกเรามาใช้งานก่อม็อบจากอดีตถึงปัจจุบันเชื่อพี่เถอะพี่เจ็บและเจอมาก่อนยังโชคดีไม่ติดคุกหรือหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วครอบครัวเราจะอยู่อย่างไรไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวความจริงจะปรากฏมากกว่านี้จะทำให้นักการเมืองที่อยู่เบื้องหลังม็อบออกมาด่าตนเพราะตนคือเกษตรกรที่กำลังกำลังเดินทางช่วยเหลือประชาชนส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรสู้กับโควิด สิบเก้า ระบาดนี่ฮะคุณอานนท์แสนน่านนั้นบอกน้องๆกลับบ้านเถอะ กลับบ้านเถอะนะ น้องๆจะฟังหรือไม่ก็รอติดตามแล้วกันครับ
ครับผมวันนี้ฝากถึงม็อบที่กำลังเผาบ้านเผาเมืองอยู่ปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะม็อบทะลุแก๊สกลับบ้านเถอะครับ วันนี้พวกคุณถูกเทแล้ว พรรคการเมืองหรือกลุ่มนายทุนเขาไม่ช่วยเหลือพวกคุณแล้ว วันนี้ในฐานะที่ผมเป็นม็อบรุ่นพี่อยากฝากเตือนไปถึงม็อบรุ่นน้องเราเจอมาก่อนเราเจ็บมาก่อน อย่าให้กลุ่ม ไอ โอ ที่จะมาทำลายม็อบของพวกน้องๆเลยครับ เราเจอมาก่อนแล้วครับว่าวันนี้ถ้าวันใดเราหมดประโยชน์เราไร้ค่าก็จะถูกเทกับกลุ่มนักการเมืองถูกเทจากกลุ่มนายทุน วันนี้ครอบครัวของพวกเรายังรอพวกเราอยู่ที่บ้านพ่อแม่ญาติพี่น้องยังรอพวกเราอยู่กลับบ้านเถอะครับ อย่าให้มีเจอคดีเลยวันนี้เห็นไหมครับ แกนนำที่ผ่านมาติดคุกกันหมดแล้ว บางคนนะครับโทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาจับตั้งแต่ก่อนเจ็ดสิงหา ปัจจุบันนี้แกนนำรุ่นพี่หลายคนที่พาน้องๆออกมาต่อสู้ออกมาเรียกร้องติดคุกกันหมด จนกลายเป็นม็อบทะลุแก๊สทุกวันนี้ ในฐานะผมเองนะครับที่เคยเจอมาก่อนมาเป็นแกนนำเป็นประธานหมู่บ้านแสดง เรามีหมู่บ้านแสดงเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยเรามีแกนนำทั่วประเทศไทย แต่เมื่อวันที่เราถูกเท ประธานหมู่บ้านแกนนำคนแสดงเจอคดีติดคุกหนีตายออกต่างประเทศจนถูกลืม วันนี้นะครับผมอยากฝากเตือนน้องๆที่กำลังก่อม็อบทุกวันนี้ถ้าคุณไม่ทำอย่างรุนแรงไม่ทำหนักเขาก็ไม่จ่ายเงินพวกคุณ หลายคนออกมาเตือนไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม แกนนำเก่าๆที่เคยเรียกร้องน้องออกมาต่อสู้วันนี้เขาออกมาเตือนแล้วครับว่ากลับบ้านกันเถอะ ปล่อยให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำงานไปก่อน ถ้าปีหน้าสมัยหน้าท่านไม่สามารถทำงานให้เราได้ เราก็อย่าเลือกท่าน วันนี้ท่านเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งมาจากประชาธิปไตยจริงๆ แต่คนที่เสียผลประโยชน์คือพรรคการเมืองที่เสียผลประโยชน์ก็มาสนับสนุนพวกน้องมาก่อม็อบ มาหลอกลวงน้องนั่งคิดและหลับตาดีๆครับว่า วันนี้คนที่ชักชวน ชักจูงน้องมาร่วมก่อม็อบวันนี้เขาพูดอะไรเขาโกหกอะไรพวกน้องบ้าง วันนี้เขาช่วยเหลืออะไรน้องอะไรน้องบ้าง อย่าให้เหมือนอดีตที่ผ่านมา พวกเราเจอมาหมดแล้ว ถูกปล่อยทิ้งติดคุกจนถูกลืมหนีต่างประเทศจนถูกลืมบางคนหนีตายล้มตายสุดท้ายเขาปล่อย ไอ โอ ให้พวกเราทะเลาะกันเอง ฆ่ากันเอง สาบสูญไปหลายคน นะครับฝากถึงน้องๆนะครับกลับบ้านกันเถอะครอบครัวของพวกเรายังรออยู่